คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี หรือผู้ที่มีภาระทางการเงิน คุณแม่ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ รับชมเพื่อความบันเทิง ด้วยความปรารถนาดีจากคุณแม่พี่สเต็ป สวัสดีจ้ะคุณแม่พี่สเต็ปมานะจ๊ะ วันนี้ใคร subscribe ไว้ก็เจอคุณแม่พี่สเต็ปทุกวันนะจ๊ะ กับกิจกรรมดีๆด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะมากับเกม Fortune Gods นะจ๊ะ ขอเปิดเสียงเพลงหน่อยนะ มาวันนี้ขอฟังเพลงกันแบบเพลงเกมแล้วกันนะ วันนี้มาด้วยเกมมาด้วยทุนดีกว่า ทุน 1,350 นะจ๊ะ แหมวันดีๆแบบนี้นะจ๊ะ มารับโชคกับอาแปะซะหน่อยละกัน มา เราเข้าสู่สเต็ปเทพกันดีกว่า เปิดไปเลยที่ 13.50 บาทนะ เพราะทุนมา 1,350 กูไม่มีอะไรมากหรอก กูก็ตั้งทุนแบบนี้แหละ ปั่นไปเลยจ้ะ มาแล้วมา แหมวันนี้ช่วงนี้จะกดมือซะส่วนใหญ่นะจ๊ะ รู้สึกว่ามือขึ้น กดมือมันดีอย่างหนึ่งเรากดเร็วกดช้าก็ได้ อยากล็อกอะไรก็ได้เนี่ย มาเข้าแล้วนะ ตัว K ตัวนี้ใช้งานได้นะ สวยมาได้ 98.55 บาท สตางค์จ้ะ เบ็ด13 บาทเอาเรื่องอยู่ มาเคตกอย่างนี้สวยงามว่ะ ไปต่อจ้ะ มา โอ้โหมาจ้ะอาแปะมาแล้วนะ โอ้โหตัววายเต็มหน้าจ้ะ มารับมาอีก272 บาท โอ้โห งานนี้งานดีงานมาแล้วจ้ะ ไปรับกันไปเลยจ้ะ รับกันไปรัวๆจ้ะ ไป480 บาทแม่ โชคเริ่มเข้าข้างเรานะ ขอปรับเบ็ดนิดนึง ไหลไต่ไปจ้ะ แหมยังไม่ถึงขั้นร้อยนะจ๊ะ13 บาท ลองไปที่45 บาทดู หัวเลอมั้ง โอ้โหเฮียตัวนี้มาตกจังหวะโคตรสวย รับไปเท่าไหร่ 2,250 ว่ะ แม่มังกรน้อย มาโอ้โหมังกรมาแล้วมารัวๆติดๆกันนะจ๊ะ โอ้โหรับไปเลยจ้ะ โหจัดไปเลยตอนนี้งานนี้โคตรสวย โอ้โหเกม Fortune God นะ เอาเรื่องอยู่ทีเดียวเชียว ไป bet ที่ 45 บาทเหมือนเดิมจ้ะ ตอนนี้ขึ้นมา 5,000 แล้วนะ จริงๆอยากจะเปลี่ยน bet นะ แต่ว่าดูเชิงมันสักนิดนึงก่อน แหมมังกรเริ่มมาเยอะนะ ลองไปดูซิมี 4,000 เอาลองไป 100 ดู หน้าใหญ่ใจถึงพึ่งได้เนี่ย คุณแม่เลยแหละ ลงทุน 1,300 นะ เบ็ด100จะเข้าไหมมาเข้าแล้วเว้ยเฮ้ย ไปหมุนซ้ำจ้ะ มาได้มาอีกวายหนึ่งแล้วโอ้โหเฮียได้วาย2แถวอย่างสวย รับไปเท่าไหร่ พันกว่าบาทตอนนี้ 4,000 ยังคงหมุนต่อนะจ๊ะโอ้โหไปอย่างงาม งามจริงๆ แม่เอามาโค้ดลับนะตั้งแต่ต้นวันนะโค้ดลับกางเกงในเปียกจ้า ใครเพิ่งเคยเข้ามาดูคุณแม่ครั้งแรกนะจ๊ะโค้ดลับอันนี้เอาไปเล่นเกมนะเพื่อที่จะได้รับโบนัสฟรีนะจ๊ะแม่ก็กดลิงก์เข้าไปเลยจ้ะเข้ากลุ่มคุณแม่นะจ๊ะเข้าไปดูกิจกรรมกติกากันในกลุ่มได้นะจ๊ะตอนนี้ได้มา 7,000 จะขึ้นถึง 10,000 ไหมนะยังคงไปที่เบ็ด105 บาทนะเรายังไม่ผลีผลามนะ โอ้ย มาจ้า ลองไปออโต้ดูมั่งดีกว่า10 หมุน จัดไปจ้างานนี้ขออย่าให้ขายหน้าประกันนะ แตกนิดๆหน่อยๆนะ แค่100กับ bet ฟรีไอ bet 105กับฟรีหมุน10 ครั้งนะไม่ใช่หมุนฟรีนะหมาย เขาเรียกว่าอะไรวะเทอร์โบไม่เทอร์โบอะไร auto นะโอ้แว่นเวิร์นก็ไม่ได้ใส่กูนี่ อ่ะมาลองหมุนดู อันนี้ได้อะไรได้ลูกกระดิ่งมานะ84 บาทสงสัย bet 100ถ้าจะไม่สวยงามซะแล้วนะลองปรับดูนะขอปรับลดมา bet 90 บาทก่อนแล้วกัน ถ้ามันไม่เข้าอย่างนี้คุณแม่ก็จะลองขยับ bet ดูนะเผื่อมันมีแนวโน้มนะ มาจ้าโหเห็นไหมเป็นตามปากนะ บางทีนะ bet นั้นแช่นานๆนะก็อาจ ไม่ได้ผล มาจ้ะ จัดไป สู้อยู่ โอ้โหนี่ไงล่ะบางทีกดเร็วๆบ้างเร็วบ้างช้าบ้างนะก็ตาม step คุณแม่พี่สเต็ปมันนี่รับเท่าไหร่2,025 บาท ตอนนี้ก็ยังกลับมาที่ 5,000 6,000 7,000 นะ 7,000 7,000 เอาไปที่ bet 90เหมือนเดิม มาโอ้โหนี่ไงมังกรมาเต็มหน้าเลยจ้ะแม่สวย ได้มาเท่าไหร่ไหลไปยาวๆ มาอีก 3,870 บาทเฮ้ยเอาเรื่องว่ะขึ้นหมื่นแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้โหอย่างนี้ขอปรับเลย bet 225ปึ๊บโอ้โหนี่ไงกดมือโคตรเจ๋ง โหรับไป 7,312 บาทนะโอ้โหแม่งโคตรเจ๋งเลยจริงๆ ใครดูอยู่นะอย่าลืมกด Subscribe นะถ้าชอบคลิปนี้นะจะทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่นิยมให้ทำตามนะจ๊ะมา bet 200ตอนนี้ฟาดไป 16,000 แล้วนะ จัดมาอย่างงาม งานนี้สวยไหม คอมโบเมื่อกี้ไหลไปสวยสุดๆ อ้าว โอ้โหตอนนี้ชักร่วนนะ ซุยละ แม่มังกรมาแต่แม่งขาดว่ะ โอ้โหงานนี้ร่วนแล้วร่วนนะ ซุยเลยอ่ะซุยแล้ว โหเริ่มหัวร้อน อ่ะอดทนอีกนิดนึง เรามีเป้าหมายอยู่ โอ้โหซุยแล้วอ่ะ โอ้โหซุยว่าขอปรับลดลงนิดนึง150แล้วกัน ขยับเบ็ดดู โอ้โหแม่ง ฮึบ หูยเนี่ย ซุยเยอะเหลือเกิน ไหลล่วงลงไปตั้งแม่งหลายพันมากเลยเอาไปหมุนซ้ำนะ ไปจัดมาไวตัวนี้รับไปเท่าไหร่ 2,685 บาทแม่งว่ากูว่ามันเริ่มแบบ มาอีกแล้วอ่ะแม่ว่ามันเริ่มมาเติมอ่ะแม่ดูดไปเยอะขอให้ตีกลับมาเยอะๆเลยมาอีก 7,845 บาท โอ้โหตอนนี้รับยอดรวมไป 18,000 แล้วโอ้โหสมกับที่ซุยเมื่อกี้โอ้โห คุ้มค่า แต่ถ้าลด bet แล้วมันได้แบบนี้กูก็ลดนานแล้วเนี่ยแม่อุตส่าห์ไปฝืนอยู่ตั้งนานอีก 39,105 บาท โอ้โหเอาเรื่องจริงกระเบื้องแตก โอ้โหใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้แม่ด้วยนะจ๊ะ วันนี้คลิปนี้ก็ลาเท่านี้ก่อนนะ เวลาอันสมควรเราไม่ทำคลิปยาวมากนะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe จ้ะติดตามคลิปดีๆแบบนี้เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า